ใครเป็นคนเปิดเกม
ไอ้นี่เอ้าโอ้โหโดนเลยกู
<laughs> อุ้ยกูก็โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงบังอาจนัก
โอเคครับผม ก็ขอ <laughs> ลืมเลย
อะ ไร
โอเคครับผม ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Saints Row The Third นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ มากับเพื่อนคนเก่า แต่ไม่เข้าใจนะครับผม เขาเป็นใครครับผมแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับผมหนุ่ยเกมเมอร์ครับ
ครับ โอเค
ครับ
เราก็จะมาต่อ กับ part ที่แล้วมานะฮะ โอเค แต่ก่อนหน้านั้นผมขอให้ข้อมูล อะไรสักเล็กน้อยก่อนนะครับผม เกี่ยวกับแก๊งนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่แก๊งสีม่วง แก๊งสีม่วงของเรามีชื่อว่า The Sid The Sid นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรล่ะ Sid ที่เป็นแก๊งนักบุญนะครับผม แต่ไม่รู้ว่านักบุญตรงไหนนะ
มีแต่ไปฆ่าคน
ใช่ ต่อไปแก๊งสีแดงนะครับผม แก๊งสีแดง จะมีชื่อแก๊งว่าอะไรล่ะ Morning Star นะครับผม ซึ่งผู้นำแก๊งของเรา ของเขาก็คือ ลอร่า โรร่า ส่วนชื่อ จริงเขาไม่รู้นะฮะ ก็เลยเรียกว่าโรล่าแล้วกันนะฮะ ส่วนแก๊งม่วงของเราก็คือตัวเราเองนี่แหละฮะ
<laughs> ครับยังทำบาป
<laughs> แก๊งทำบาปโอเคครับ ต่อไปแก๊งสีเขียว แก๊งสีเขียวรู้สึกว่าจะชื่อว่า อันเนี้ยอะไรดี นิวกาดอน ดิวกาดอส นะครับผม ผู้นำก็คือ อิวเบน <laughs> อะไรไม่รู้อ่ะ ชื่อ
อะไร
ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะไม่รู้จริงๆ ต่อไปแก๊งฟ้าชื่อว่า ดักเกอร์นะครับผม ดักเกอร์ ซึ่งผู้นำแก๊งก็คือ แมท มิลเลอร์นะครับผม โอเคฮะ ข้อมูลแก๊งก็มีเท่านี้ นะครับผม โอเค <laughs> โอ้ย โอเคฮะ ไปกระโดดก่อนเลยตามสบาย ไปรอกันที่ด้านล่าง
เอา เอาหนึ่งสองสามปิ้วไปก่อนเลยกู
สอง สาม
<laughs> เอาไปไม่โดดวะ
จับเวลาอยู่แป๊บนึง
ยา ยเอื้อ มาช่วยกูแม่
<laughs> แล้วใครบอกให้มึงกระโดดตายหือ
กดกดไม่ทัน
แป๊บนึง
กดไม่ทัน
งึบ ต้อง
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอีก10
ลงแบบนิ่มๆ
วิ
ทันอยู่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 ทัน
โอ้อ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็นอ๋อ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย
ลุกดิลุกดิลุก
เอาดีๆเฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย
เฮ้ยกูกดไม่ได้กูกดไม่ได้
เอาตาย ตายตายกูตาย
กูกดไม่ได้เอาทำไมเวลามันไม่เดิน
เดินเดินดิ
ของจันอยู่13 วินี่ไม่เดินแล้วนี่ อ้าว
โอ้โหเปิด
อ้าว
คลิป เปิดคลิปแบบทุเลมาก
อะไร ไม่รู้เรื่องโอเค ลืมบอกไปนะครับผมหลังไมค์เราก็ไปแต่งตัวละครมานิดๆหน่อยๆนะครับผม
โอเคไม่เป็นไร
โอเคอ้าวแล้วมึงมาทำอะไรมึงหยุดอยู่ตรงนี้ไหมนี่
ฮะ ตายเมื่อกี้ก็ไปเกิดใหม่สิ
เนาะแต่กูเห็นมึงอยู่ตรงนี้นี่
เอาเหรอ มันกำลังไปกำลังไป
แหลกงะดีเนี่ย ชัดเลยว่าแหลก
มาแล้วมาแล้วโอเค
หายไปแล้ว โอเค ไปร้านปืนใช่ไหมหารถหารถหารถ
แกอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้สิอยู่คนละขั้วโลกเลยนะมั้งนี่
โอ้นี่ไงเห็นแล้วใช่ไหมนี่ไง
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเอารถไปรับมึง
กูได้รถนี่กูได้รถเอากูได้รถแล้วนี่
เอองั้นก็ไปร้านปืนเลยแล้วกัน ร้านปืนที่ใกล้ที่สุด คือร้านไหน
มามา มาอยู่ไหนอะ
เอ้ยร้านปืนอยู่ข้างหลังแกนะ จอดรถหยุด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 
โอ้โหชน ชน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 
กลับหลังรถกลับรถกลับรถเร็วเดี๋ยวกูบอก
เดี๋ยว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  รถแม่งก็ยาว
<laughs> รถลิมูซีนใช่ไหมนี่
<laughs> ไม่รู้รถอะไรกูขโมยมาแล้ว
ถ้าบอกว่ารถยาวๆนี่โอเคตรงไป ซอยตรงไปอีก โอเคซอยหน้าเลี้ยวซอยหน้าเลี้ยว
เดี๋ยวไหนอะ
เดี๋ยวนี้แหละเออนั่นแหละซอยนั่นแหละ
ซ้ายซ้ายหรือ อ๋อแล้วแต่เอา
กูบอกไม่ถูกเพราะกูดูแผนที่มันอยู่ข้างล่าง
นี่ใช่ไหม
เออรีบจัดสรรปืนแกเลยเดี๋ยวนี้ อย่าโกงตั้งแต่เริ่มเล่นเข้าใจ
เดี๋ยวจะปืน ใครโกงไม่มีหรอกมันออนไลน์มันโกงไม่ได้ไอ้บ้า
เหรอ
จ้า
แต่เกมนี้มัน <laughs> ถ่ายรูปได้ไหมนี่ เขาเรียกว่าหมวกอะไรวะหมวกแก๊ปอะเหมือนหมวกแก๊ป
เซโมแก๊ปไม่โดนกุ๊บกับหรือเปล่า
ฟันละฟันละแป๊บแป๊บเหรอ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรมั้ง
เดี๋ยวแป๊บเดียวใจเย็นๆ กำลังซื้อของอย่างเพลิดเพลินบันเทิงใจ
ชัดเลยมึงเอารถลิมูซีนมา อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อะไรหรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจริงดิ
อะไร
เปล่าเปล่าเปล่า ไม่มีอะไร
เอาดีๆใจเย็น
<laughs> ไม่มีอะไรจริงๆแค่ตำรวจมา เติมกระสุนแป๊บ Buy Armor
มาพร้อมแล้ว
โอเคงั้นรับภารกิจเลยแล้วกันภารกิจต่อไป
โอเคเอ้าทำไมรถระเบิด
<laughs> ไม่รู้เรื่อง
อะไรแวะ
<laughs> ยังไม่ระเบิดสักหน่อยขับได้อยู่ด้วยล่ะ
อยู่ดีออกมาก็ระเบิดซะแล้ว
<laughs> มึงรับภารกิจยังนี่
เอาก็รับด้วยกันไม่ใช่เหรอ
กู ก็กูอุตส่าห์กดแล้วนะ
อ๋อนี่ไงรับแล้วโอเค
เออ ไป ลุย
ลุย
Let's move it ทำอะไรวะ
นิดเดียวอีก500 เมตร เดี๋ยวซ้ายไงมันก็มีบอก ให้ยิงตำรวจเล่นกันไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่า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 กูไม่อยากมีเรื่องเว้ย ยังไม่ได้เริ่มภารกิจเลยหาเรื่องซะแล้ว
เฮ้ย งานเราชอบหาเรื่องเว้ยนักบุญ นักบุญไง
มันก็ชื่อแก๊งแบบนี้จริงๆพอเอาไปแปลมันก็เป็นอะไรล่ะ ซีดเนี่ยมันก็แปลว่านักบุญอยู่แล้ว
ซีดนี่มันเมล็ดพืชไม่ใช่เหรอ
นั่นมันซีดผักเฟ้ย
เอ้ย
ซีดนี่มันสะกด SAINT
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ซีดอันนั้น
ใช่เปล่า
ใช่
หน้าตาเหมือนเก่งภาษาอังกฤษ
เก่งภาษาอังกฤษได้ไงเปิดดิกอยู่นี่ ยิ้ว
ขึ้นไปแล้วเหรอ
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ยรอกันด้วยดีเวลกูยังได้เวลกูน้อยๆอยู่
เออ ต่างคน โอ้ยน้อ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 ยมาก
น้อยมาก น้อยถึงน้อยที่สุด
เหรอ โอเคครับผมสำหรับ เมื่อกี้ก็ อัดไปเยอะหลุดมีเหตุการณ์อุบิเหตุเยอะแยะ ตอนนี้ก็ต่อติดแล้ว ก็เลยมาเริ่มใหม่นะ แกยังอยู่ใช่ไหม
อยู่เนี่ย
เออดีมาก
คัดเข้า cutscene อยู่เนี่ย
ดี มันคุยเรื่องอะไรกันสรุปดิ
เดี๋ยวดูก่อน
Let's go
อ๋อมันมาขอให้ไปทำภารกิจช่วยกันนะ เออนี่ไงคุ้มกันภารกิจคุ้มกัน
ดู RPG แต่ละคน
อย่างโหดนะ
อย่างโหด ไม่อยากจะเชื่อว่าเล่นแค่วันเดียว <laughs> ฮะ เกิดอะไรขึ้น
อ๋อแค่โหลดไง ภารกิจคุ้มกันมึงอย่าฆ่าพวกเดียวกันเด้อ
มึงก็แหละอย่ายิงพวกเดียวกัน
โอ้ยระดับกูแล้วไม่มี
เหรอ
พลาด
พลาดตลอดแล้วแก
ไม่มี
นึกว่าไม่ค้างไอ้นึกว่าจะค้าง
มา
ภารกิจคือให้ทำให้ปกป้องไอ้นี่ไปถึงบ้านส่วนไอ้พวกนี้มันเกะกะ
คุ้มกัน
ก็ต้องเป่าให้กระจุย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งยิง ยิงได้นี่
ใจเย็นเจน
ต้องรอให้รถเราไปไกลๆก่อนเราค่อยยิงได้
ไม่จำเป็นทำแม่นจริง ทำแม่นจริง
นี่เห็นไหม
มันไม่เห็นตาย
ปัง
ของแกมันล็อกเป้าได้ยัง
ได้สิ
แค่จี้จุดไว้ ถ้ามีเวลาพอนะ ตูมตูม
ยิงพวกเดียวกันได้ไหม
ก็ระเบิดสิ
ทำไมกูมองไม่เห็น
ภารกิจก็เหลวสิ ตำรวจเหรอตำรวจแล้วไง
โป๊ม
ไอ้เหี้ยลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะมึง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs>
ไม่เป็นไรอะไรเราทางมันอยู่
เฮ้ยระเบิดโอ้โหเฟลเลย โอ้โห
อันนี้ฉันไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรมึงยิงเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ครับถือว่าเป็นการซ้อมซ้อม
ซ้อมรับมือ
ซ้อมซ้อมภารกิจจริง
ตายตาย
โอเคมา
มารอบนี้เอาดีๆเอาจริงแล้วนี่รอบนี้เอาจริงแล้ว
อย่ายิงพลาดเด้อ
ไม่พลาดอยู่แล้วเขาคำนวณมาดี นี่ด้วย วืดวืดเหรอวืด
ปัง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยิงได้นี่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออโอเค
อยู่นี่เอง เอาไม่ตายข้างหน้า
เอาเดี๋ยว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  เอ้ยอย่าพึ่งกูบอกว่าอย่าพึ่งนี่ยิงได้เนี่ยเออ
<laughs> Sorry เขาไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรนิดหน่อยเอง
ลดนิดหน่อยเฮียอะไรครึ่งหลอด
<laughs> ใจเย็นดอกนี้ใจเย็น
อย่าพึ่งให้ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนยิงได้ปุ่มโอเค
กูยิงคันนี้เอง
โอเค
ครับเอามาจากไหน
โอ้มันเยอะจังอะ
ไหนอีก ไหนอีก ตรงนี้ใช่ไหมตรงมุมใช่ไหมออกมา
ใช่แล้ว
ปิ้ว
โอ้โหพร้อมกันเลย นี่บุมนี้
นี่ใช่ไหมเอ้าไม่โดน จับ
อ้าวนี่โดนแล้วโดนแล้ว นุ่นโอ้ย
เฮ้ยเกือบ
เออ
โอ้โห ไม่กล้ายิงเลยนี่ คันนี้ต้องยิงหลังๆหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงมันอยู่ใกล้นี่ยิงได้นี่
อุ้ย นี่ด้วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้ไม่กล้ายิงว่ะ
อย่าพึ่ง เดี๋ยวให้มันผ่านไปก่อนให้เราผ่านไปก่อน
นี่แหละ
เออยิงได้โอเค
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านู่นกูเปิดประเด็นเลยแล้วกัน
เปิดก่อนได้เปรียบเว้ย
ตายหมดแล้ว ตายแล้วตาย
โอเคทำไมมึงขับรถช้าจังวะเดี๋ยวก็ยิงทิ้งซะเลยนี่
อย่ามาไกลแล้ว หน้าหม่ำจริงตรงนี้ ตรงนี้มัน
ไปถึงก็ อะไร
อ๋อ เตรียมเล่น sniper ตรงนี้จุด sniper
จริงอ่ะ
เนี่ยตรงนี้มวน
อ๋อโอเคตรงนี้นี่เอง
งึบ นี่แหละ professional ห้อยโหนยิง ยางแตก โอ้โหมันถอยไปไหนวะนั่นน่ะ ยิงรถให้ระเบิดเลยก็ดี กูมองไม่เห็นคนว่ะเรียบร้อย
กูไม่เห็นกูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงมาดิ ทำไมอยากตายเอ้า ตกใจนึกว่าภารกิจล้มเหลวกระสุนหมด <laughs> อยู่ไหนอีกออกมาเร็ว
อยู่ไหนทำไมไม่เห็นวะ
ไอ้หนุ่ยมึงเหยียบอะไรอยู่
เก็บอะไร
กูมองไม่เห็นมึงเหยียบอะไรเลย
<laughs>
มาแล้วมาแล้วอีกคันหนึ่ง อีกคนนึงอีก เรียบร้อย ปืนมึงอะแรงยิงรถก็พังละมั้ง 2-3 นัด
อืม
อยู่ไหนอีกออกมาเร็ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังนั่นไง
เอายังล่ะ
โอ้ย เอ้ย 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 หนึ่งนัดหนึ่งศพเลย ไกลละไกลละไกลละ อีกนิดนึง มาละ2 คันยิงรถให้ระเบิด ยิงรถให้ระเบิดนั่นแหละอีกคันนึง จัดไปจัดไป เฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะ ตายละ
เรียบร้อย ระดับนี้แล้วไม่พลาด กูมือสไนมือโปรอยู่แล้ว
เยโด
เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ยอะไรจะรัวขนาดนั้น
รัวสิ
โอเค
โอเค แรง8แล้วเพื่อนเอ๋ย เฮ้ยรถคันนี้น่าเล่นน่าเล่นรอด้วยรอด้วย
ไอ้นี่
<laughs> ไปด้วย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 
นี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไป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  อ่ะเราจะทำภารกิจรัวๆเลยนะครับผม
โอเคครับ จัดไปครับโอ้ไกลไกลไกล
โอเคไปภารกิจ <laughs>
แถวนี้มีแต่รถหน้าหนุกว่ะ อ๋อ อม <laughs> ทำไมไม่รถมันไม่ชนมา
รถมันเบารถมันเบาต้องเข้าใจ เดี๋ยวกูไม่ได้ยินเสียงเพลงแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก
ไม่เป็นไรค่อยไปเบาในคลิปเอาเอ้ยในการตัดต่อเอา โอเคไป
โอ้โห
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เลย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 หักเลี้ยวชนเลย ใครขับ กูขับนี่หว่า
มึงขับมึงขับ
โอเค เฮ้ยอื้อ ยิงมันยิงมัน
อะไร
ด้านหลังอ่ะ ยิงดีๆเด้อข้างหน้าอื้อ สุยปิด ภารกิจรู้สึกว่าจะให้ไปคุยอะไรกันนี่
ไปฮอฮอ
ส่งไอ้นี่ไปคุย อีเรามีหน้าที่คุ้มกันมัน เออ <laughs> เพียรจ๋า ทำไมหน้าขมำแบบนั้นล่ะ มาเอาอยู่ไหนฮอฮอฮอสอยฮอสอยฮอ เรียบร้อยหนึ่งคน อะไรหันมาก็โดนยิงสิ สองคนกับฮอระเบิดหนึ่งกัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวกูขับเหรอ
มึงอย่าเพิ่งขับดิ เอ้าไอ้นี่ก็ไป
โอเค มา
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วขึ้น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  ขึ้นรถขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว ไปที่ต่อไป โอ้ยมึงอย่ายิงมั่วดิ ติดดาวเลย
เป็นไรแค่สามดาวเอง
ติดรถตำรวจสันดอก ถอยไปถอยไป เกะกะโว้ย ทางลัดเลยแล้วกัน เอาโอ้โห มาจากไหนวะนั่นน่ะ อะไรใครมีปัญหาว่ามาดิใครมี มันมาจากไหนวะไอ้พวกนี้
อยู่ไหน
เฮ้ยฮอมาแล้วฮอมาแล้ว ใส่ฮอดิ ยิงสโลว์หุ้ยมันยิงเพี้ยเรามันยิงเพี้ยเรา อะไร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 
อะไรมันอยู่ไหน
ตกแล้วครับผม โอเคเสร็จแล้วไปไปไปเฮ้ย
เอารถมันเอารถมันเอารถมัน
คันนี้แหละมันเร็วกว่าคันนี้เร็วกว่า
เร็วๆมาเอารถมันเร็ว โอ้ย
อะไร ปาระเบิดได้ปาเลย อ่ะกูปาเองดีกว่ากูไม่มั่นใจมึง
เดี๋ยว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 
มึงปาอะไรเล่นเดี๋ยวนี้ แน่จริงมึงปาดักหน้าดิ
เอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะ
เอื้อ อย่าดีกว่าวะ Yes จอดไม่นิ่มเลย
เก็บภารกิจก่อนสิ
อ้าวเฮ้ยมันมานี่มันมาถึงมันตามมาถึงนี่ อ้าว
โอเค อ่ะสำเร็จ
เอาสำเร็จแบบงงๆอะไรวะ โอเคไม่มีปัญหา
โอเค
ไปเราทำภารกิจต่อรัวๆเลยตอนนี้
เดี๋ยวดิเออ ไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
โอเค เอา ยังมีอารมณ์มาถ่ายรูปอีกเนาะ
ไม่ได้ละโอ้นี่ไงนี่ไงโอเค
อะไร
เอา
<laughs> กูไม่มึงถ่ายแล้ว
ไม่เป็นไรกูได้ตังค์แล้ว กูได้ตังค์แล้วไม่เป็นไร เอาโอ้โอ้โอ้ตาย
คันนี้ดีกว่า งึบ
นี่เอาคันนี้ดีกว่ามาเร็วๆขึ้น
<laughs> มึงก็
เอาไปคนละคันเลยเอา
โอ้ยตายตายตาย
ไป แล้วกู
เอากูก็โดนด้วยนะดิ กูก็ติดตำรวจอีกมึงเนี่ย บอลหาเรื่องให้กูอีก
แรงมันแรงคันนี้มันแรง
ไปไป กูแรงกว่าอีก
ฝนตกซะด้วยโอ้โห
อีก50 เมตรถึงที่หมาย อ้าวมันให้มาร้านปืน
อ้าว
ใจช็อปอะไรว่ามาดิพี่
เดี๋ยวเพิ่งไปเด้อให้กูช็อปเยอะๆก่อน
โอ้ยนี่ สังหรณ์ใจกูต้องไอ้นั่น ตัดคลิประหว่างมึงอีกแล้วนี่
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้นานขนาดนั้น เดี๋ยวซื้อร้านก่อนแป๊บเดียว
อ่ะกูซื้อด้วย100
ตังกูเยอะตังกูเยอะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อปืนแป๊บ
โอเคงั้นกู นั่งรถรอ
ไม่ซื้อปืนหรอก
ซื้อปืนอะไรปืนกูมีครบแล้ว
ไม่ใช่ซื้อปืนอันมาเพิ่มกระสุน
เฮ้ยไม่มึงช็อตหรือเปล่า
อะไรทำไม
ไม่มึงช็อตไหม
ไม่นี่
กูได้ยินเสียงอะดิ
เสียงอะไรพัดลมหรือเปล่า
เหมือนกับ
เหมือนกับ อ้าว อะไรวะกูก็ ทำไมกูไม่เป็นอะไรเลย
ไม่รู้แล้ว
ก็ไม่มีอะไรนี่
ใครเป็นคนเปิดเกม
ไอ้นี่เอ้าโอ้โหโดนเลยกู
<laughs> โอ้ยกูก็โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงบังอาจนัก
โอเคเอารถคันนี้แหละ ไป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  กระโดดมาเร็ว
อยู่ไหน เอาเดี๋ยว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 เอาเอื้อไป โก
เอื้อ
เอา
เอา ไม่เห็นเด้อเมื่อกี้กูไม่ผิดเด้อ
ทิ้งระเบิดแม่งเกลื่อนเมืองไปเลย
มาทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยกูติด
มาทำอะไร
ให้มาเก็บตุ๊กตายาง
โอ้โห
<laughs> ไปไปต่อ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  สุดยอดมากเลยให้มาเก็บตุ๊กตายาง เอื้อ อ้าวเฮ้ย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 
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ไอ้ ร้อนกู
เปลี่ยนคันใหม่ดีกว่ามั้ง เปลี่ยนคันใหม่ดีกว่าไหม
ศูนย์เบี้ยว ศูนย์เบี้ยวเลยกู
เอาอะไรอ่ะ
มึงเล่นอะไรอ่ะมึงเล่นอะไรอ่ะ ตำรวจติดนะติดดาวเลยนะมึง
เออ
โอเคมามันบอกให้ซื้อซื้อก็ซื้อ
มึงจะซื้อป่ะ
อ้าวภารกิจมันให้ซื้อ
ซื้อด้วยเอา
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อแล้ว
เฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้หยุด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  สวยงาม
เอาซื้อไม่ใช่หรอ
สองคน
ชิปไก่เลยกู เดี๋ยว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  หากันไป
อ๋ออ๋ออ๋อ ไปไป
อ่าโอเค โอ้โห
อุ้ยคันนี้แรงเว้ยคันนี้แรง
เอาไปมาทิ้งกู
ไขซ่าไขซ่าไขซ่าเปิดประเด็น
เอ้ย
ตรงนี้ลุยแก๊งตรงนี้ลุยแก๊ง
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว มาบูมาบูเรา ไฟเดอร์โฮอุ้ย
อย่าเพิ่งยิงอย่า เพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ไม่ได้ยิงละปาระเบิดไปแล้วเอ้าอุ๊ <laughs> มึงยิงอะไรเนี่ยไม่โดนเนี่ย โอ้ตายตายตาย ปืนนี้ headshot ยากจังวะ
นี่ กูยิง headshot แป๊บเดียวเอง
จึ๊บนี่ไง headshot เลย ไปภารกิจต่อที่ต่อไป เอ้ามึงลงทำไมเนี่ย
ไปโกเร็วๆมันจะไปก่อนเร็วๆ
มึงก็แหละขับ <laughs> ใช่กูทำ
เอา ขับเหรอเอากูตกโอ้โหกูลืม เอาเดี๋ยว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 
ไหนล่ะปืนสั้นกูปืนสั้นกูกูถนัดปืนสั้น อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปถอยกลับมาเดี๋ยวนี้ถอยถอย
อะไรทำไม
กูปาระเบิดไปเฮ้ยถอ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 ย
อืดอืดไปไปไปสิไปสิ
โอ้โห มึงเอาในตัดมาเลยเหรอ
ต้ม
อุ้ม
ลุยแหลกครับ
ไปวะ ขับรถเข้าไปเลยขับรถอุ้ยไม่ต้องจอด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  จอดนี่ก็ได้ถ้าไม่จอดก็กูก็ปาระเบิด
ทำไม
เย้แรงอัพอีกแล้ว เอาเสร็จเร็วจังหารถคันใหม่หารถคันใหม่
นี่ไง
คันหลังเลย
นี่ไง
มาเร็วกูมีรถแล้ว
ขึ้นเร็วๆ
เอาต่างคน
นี่ไงเอา
ต่างคนต่างขับ เร็ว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  อีดเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เอาเดี๋ยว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 
อีก1,000 เมตรอีก1,000 เมตร
เอื้อ
ใจเย็นใจเย็น
ชนกูซะ
เงี้ยนี่ อะไรนี่มายืนขวางทางทำไมเดี๋ยวนี้เฮ้ย อย่าเลี้ยวสิ
ดู ตูม
เกิดเป็นโกโก้ครันช์
ตูม
เงี้ยนี่
เอื้อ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 
อีสอะไรเนี่ยมาร้านปืนอีกแล้ว โอเคร้านปืนก็ร้านปืน มึงทำอะไรนี่ <laughs> เปิดผ้าอบ เติมกระสุน
เดี๋ยวรอกูด้วย
แวะมาเติมกระสุนแค่นี้ ทั้งที่เติมแล้วนะ โอเคเติมอีกก็ไม่เป็นไร เอา
อ๋อเรียบร้อยเฉย
เอา
<laughs>
จบแบบงงๆ
แต่แค่500เองโอ้โห
500เองเหรอ โอเคมา
โอเค
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผม PKC Gamer และ
ผมหนุ่ยเกมเมอร์ครับ
ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับนี้บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายไอ้ยาไอ้ยาเอา เอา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 
กูไม่ให้มึงลุกกูไม่ให้มึงลุกกูไม่ให้มึงลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรได้กินมึงจะใช้ปืน
เฮ้ยเอา เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
อืออืออือ